ผมโลกไปเก่าแก๊งกากนะครับ อ่า วันนี้ผมจะมาชี้แจงเรื่องปัญหาที่ว่าผมถ่ายคลิปร้องไห้นะครับ คือตรงนี้ทำไมหลายๆคนต้องบอกว่า เออ ถ้าพ่อแม่เสียใจ เอ่อ ถ้าพ่อแม่ตายคุณจะเสียใจเท่านี้ไหม คุณจะร้องไห้เท่านี้ไหม ตรงนี้คือผมไม่อยากว่าอะไรคุณนะครับ แต่ว่าคุณต้องแยกแยะให้ออกนะครับว่าเรื่องของพ่อแม่กับเรื่องส่วนตัวเรื่องความรักมันคนละเรื่องกันนะครับ การที่ผมเนี่ยครับ ผมเป็นลูกผู้ชายนะครับ ผมใส่ชุดทหารนะครับ นักเรียนรอดอนะครับ อ่า นักศึกษาวิชาทหาร ผมขอสัก ผมเข้มแข็งนะครับ ทุกอย่างผมเข้มแข็งหมด แต่ว่าผมขอสักเรื่องนะครับ ที่ผมจะอ่อนแอบ้างนะครับ เป็นเรื่องของหัวใจ อ่า ผมไม่เคยเสียใจเลยนะครับ ทั้งหลายๆอย่าง ถึงเสียใจก็เสียใจไม่ถึงขนาดนี้ แต่ขอแค่เรื่องเดียวเถอะนะครับ หลายๆคนก็เข้าใจผมต้องขอบคุณนะครับ ที่ อ่า คอยให้กำลังใจกันตลอด แต่ก็ยังมีอีกหลายคนเช่นกันนะครับ ที่บอกว่า เออ ทำอะไร ถ่ายทำไม เรียกร้องความเสียใจ คือส่วนนี้ผมก็ว่าอะไรคุณไม่ได้นะครับ คุณมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นนะครับ แต่ผมขออย่างเดียวครับ อย่าพาดพิงอะไรถึงพ่อแม่ผมเลยนะครับ ผมขอร้องอย่างเดียวนะครับ คุณจะว่าอย่างอื่นก็ได้ เออ จะว่าน้ำมูกย้อยหรืออะไรก็ได้ คุณอาจจะมองว่ามันขำนะครับ แต่ผมบอกนะตรงนี้เลย ผมขำไม่ออกนะครับ สถานการณ์ตอนนั้น ถ้าเป็นคุณบ้างคุณจะรู้ดีนะครับ คุณจะไม่ คุณจะไม่ ถ้าเป็นคุณบ้าง คุณเคยผ่านประสบการณ์แบบนี้มา คุณจะไม่ด่าไม่ว่าอะไรผมเลย ผมเข้าใจ ผมเป็นผู้ชายนะครับ ผมพยายามจะกั้นให้มากที่สุดนะครับ ผมพยายามแล้วแต่ผมทำไม่ได้ครับ แค่เรื่องนิดๆน้อยๆ ผม ผมพยายามเก็บทุกส่วนนะครับ แต่ว่าผมขอแค่เรื่องเดียวครับ ให้ผมได้แสดงความรู้สึกจริงๆเถอะ ผมพยายามมาตลอดนะครับ ฝากถึงหลายๆคนที่คอยให้กำลังใจผมด้วยนะครับ มีหลายคนหลายคอมเมนต์นะครับ ที่ผมอ่านแล้ว ผมรู้สึกว่าเป็นกำลังใจให้ผมมาก ตอนนี้เรื่องราวมันก็ผ่านมาได้พักใหญ่แล้วครับ ผมก็เริ่มดีขึ้นครับ อ่านคอมเมนต์อ่านอะไรผมก็รู้สึกว่า เอ่อ ชีวิตแค่เรื่องแค่นี้เองเราต้องผ่านมันไปให้ได้นะครับ ผมต้องขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณมากครับ